ห้องเรียนคุรินสนุกคิดชู่มัดยอมสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เด็กๆมาพบกับคุณคูรินอีกแล้วสัปดาห์นี้เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเราเรียนรู้กันเรื่องอะไรนะเก่งมากมากเลยค่ะเราเรียนรู้กันเรื่องสีแสนสวยใช่ไหมล่ะคะวันนี้คุณคูรินมีกิจกรรมทำทิชชู่มัดยามเด็กด้วยนะคะเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ สที่เราต้องมีนะคะแน่นอนเลยก็คือสีน้ำโดยตรงนี้เรามีสีม่วงสีแดงสีเขียวแล้วก็สีฟ้าค่ะต่อไปก็จะเป็นภาชนะใส่น้ําขอไว้สองถ้วยถ้วยหนึ่งเป็นถ้วยใหญ่ถ้วยเป็นถ้วยเล็กนะคะต่อไปก็เป็นผู้การทาสีจะมีทิชชู่หรือว่ากระดาษที่ใช้สําหรับซับมันนะคะจะเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้สุดท้ายก็คือหนังยางโดยเราจะใช้ขนาดเล็กอันนี้ส่วนตัวมีสีเหลืองกับสีส้มเห็นไหมคะจะขอแบกไว้ก่อน เราจะเริ่มที่ใช้กระดาษทิชชู่โดยจะจับตรงกลางของกระดาษทิชชู่ขึ้นนะคะทำแบบนี้ค่ะค่อยๆจับไปนะคะพอจับได้แล้วต่อไปก็จะใช้หนังยางเอามารัดนะคะ สองถึงสามทบก็ได้ค่ะให้มั่นใจว่าแน่นพอเนอะแต่อย่าถึงกับกระดาษขาดนะเสร็จแล้วต่อไปก็จะใช้หนังยางเส้นต่อไปมัดให้ต่ำกว่าอันแรกนะคะจริงๆแล้วใครจะรัดมากกว่า2ก็ได้ตามใจชอบเลยค่ะแต่ตัวอย่างอันนี้ขอใช้แค่2เส้นก็พอแล้วเนาะ จากนั้นให้นำทิชชู่ไปจุ่มน้ำนะคะแล้วก็ยกขึ้นเลยเสร็จแล้วก็ค่อยๆบีบน้ำออกนะคะระวังอย่าให้กระดาษขาดนะที่เราต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าสีจะได้ติดกระดาษได้ง่ายกว่าเดิมถ้าเป็นกระดาษแบบเปียกเนาะต่อไปนะคะใช้พู่กันจุ่มน้ำแล้วก็เริ่มระบายสีลงไปได้เลย อันนี้ขอใช้สีฟ้าก่อนแล้วกันตอนระบายระบายให้ทั่วๆนะคะ เสร็จแล้วต่อไปก็จะเปลี่ยนสีเอาเป็นสีม่วงแล้วกันเนะเาะทำเหมือนเดิมค่ะเรียบร้อยค่ะ ก็ต่อไปก็สีสุดท้ายแล้วนะเป็นสีแดงแล้วกันอันนี้ขอขับเปลี่ยนขนาดแรงนิดนึงนะคะจะได้ระบายง่ายขึ้นอันนี้พอลงสีเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะตัดหนังยางที่รัดไว้ตอนแรกออกนะคะ อาจจะใช้กครกลายตัดหรือว่าใครจะใช้มือค่อยๆแกะหนังยางออกก็ได้เหมือนกันแต่ที่ตัดเนี้ยเพราะว่าจะได้เร็วหน่อยอตัดเสร็จแล้วก็ค่อยๆคลี่กระดาษออกมานะคะ เ,เรียบร้อยค่ะเท่านี้เราก็จะได้ผลงานชิ้นเอกของเราแล้วทำเสร็จแล้วต้องตักทิ้งไว้ให้แห้งสักพักใหญ่ๆเลยนะคะอันนี้ก็เป็นหน้าตาหลังจากที่แห้งแล้วค่ะ เด็กทำทิชชู่มัดย้อมแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสีสวยไม่เอ่ยให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปทิชชู่มัดย้อมที่เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะมาสม่งคุณครูรินนะคะคุณครูนินอยากดูทิชชู่มัดย้อมของเด็กมากเลยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณครูรินขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วจะนับกิจกรรมสนุกๆแบบนี้มากาเด็กๆอีกค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ